สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านผมสวัสดี คุณพ่อคุณแม่คุณพี่ทุกท่านครับผมวันนี้ก็ ผมพ่อควานของน้องอายผมก็มา ก็ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ลงคลิปตั้งนานแล้วผม วันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญครับผมมอบผลไม้ให้ก็เป็นมีกล้วยครับกล้วยแล้วก็ แตงโมครับผมก็กราบขอบคุณคุณพี่ครับคุณพี่วราลักษ์ เป็นอย่างสูงขอบคุณมากมายขอบคุณเป็นอย่างสูงขอบคุณมากนะผมที่เอ็นดูน้องอายแล้วก็เมตตาน้องอายมาตลอดผมขอบคุณมากๆนะครับผม นี่ครับ น้องอายเดี๋ยวให้น้องอายสวัสดีก่อน น้องอายขอบคุณจ้าเลยสวัสดีคุณพี่ก่อนเลยอายจ้าสวยก่อนสวยเออ อันนี้เป็นแตงโมครับผม จะให้น้องอายเป็นลูกเลยขอบคุณจ้าก่อนสวยเร็ว อ่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อีกทีก่อน เออเก็บเก็บ โอเคครับ เขาอ่าน้อง น้องช้างก็จะกินเป็นลูกได้นะครับผม เนื่องจากอ่าฟันข้างในเขาก็แข็งแรงนะครับผม ก็กราบสวัสดีทุกท่านสวัสดีครับผมก็ขอบคุณคุณพี่วราลักษ์มากๆผมขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านนะผมที่เอ็นดูน้องอายเมตตาน้องอายมาตลอดผม ก็ขอบคุณครับผมก็ขอให้ บารมีครับบารมีคชสารบารมีสัจจโต และพระครูประกรรมที่เราชาวช้างนับถือดลบันดาลให้คุณ พี่วราลักษ์ครับผม มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะผม ก็รวยแล้วก็ขอรวยยิ่งขึ้นไปผมก็ขอให้เฮงปังๆขอให้ถูกเลขถูกเบอร์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคุณพี่เคย ก็ ซื้อหรือเปล่าครับก็ ขอให้เฮงปังๆถูกเลขถูกเบอร์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับผม นี่ก็เป็นบริเวณ บริเวณ <coughs> ที่ปลูกหญ้าเนเปียนะครับผม พอน้ำท่วมครับน้ำท่วมตอนนี้ก็ยังยังไม่ได้ปลูกอะไรผม ก็จะเหลือเหลือประมาณนี้ ก็ยังครับรอเดี๋ยวสักพักก็จะไปหาพันธุ์หญ้าผม ครับผม ก็ <coughs> นี่ก็เป็นกล้วยครับกล้วย ก็เป็นบริเวณ บ้านน้องอายนะครับผมพิที่ทุ่งนา อันนี้ก็เป็นบ้านที่ เพิ่งเสร็จผมก็เป็นกระท่อมบ้านเล็กๆผมทรงเล็กๆผม นะครับ ที่ปลูกหญ้าครับ เนื่องจากน้ำปีที่ผ่านมาครับปีที่ผ่านมาก็ น้ำเยอะผมก็เลยท่วมครับท่วมมา มาถึงบริเวณนี้แล้วก็ข้างล่างผมข้างล่างก็คุณพ่อได้แบ่ง ได้แบ่งจากที่ทำนา มาให้ปลูกหญ้าในเปียพอดีน้ำท่วมครับ ก็ <laughs> คือเสียหายหมดนะผมก็เริ่มปลูกใหม่นะผม เอามาดูครับผมทางทางนี้ครับผมทางนี้ก็เป็น แม่ควานครับแม่ควานทำอะไรเนาะแม่ควานเนี่ย แม่ควานสวัสดีจ้าเลยแม่ควานสวัสดีครับเออแม่แม่ควานต้องสั่งครับสั่งเหมือนน้องอายน้องอายครับผม ครับปกติ <laughs> แม่ควานตอนนี้ก็จัดผลไม้อยู่ครับจัดผลไม้เพื่อไลฟ์สดครับไลฟ์สด ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์ใน YouTube ผมเนื่องจากเงียบนะผมช่วงนี้ ผมไอ้น้องไอไอ้ไอ้น้องไอทำอะไรน้องน้องไอ ไอ จะเล่นรถถอยเร็ว ไอ เพ้อ <laughs> น้องสงสัยได้เห็นแตงครับผม เดี๋ยวให้กินเดี๋ยวก่อน ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณคุณพี่วราลักษณ์ มากมายขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมก็ขอให้ ผลผลกุศลอ่าผลบุญในครั้งนี้ที่คุณพี่ได้แบ่ง ได้แบ่งผลไม้ก็เป็นกล้วยกับแตงโมได้เมตตาน้องอายนะผม ก็ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้ย้อนกลับไปหาคุณพี่และครอบครัวผมเป็นร้อยเท่าพันเท่าล้านล้านเท่าผมคิดสิ่งใดหวังสิ่งใด ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ ทำการงานใดอยู่ก็ขอให้ เฮงๆปังๆขอให้ถูกเลขถูกเบอร์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งผม ขอให้บารมีคชสาร บารมีสัตว์ใหญ่สัตว์โตและพระครูประกรรมที่เราชาวช้างนับถือดลบันดาลให้คุณพี่วราลักษณ์และครอบครัว เดินทางไปไหนก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเดินทางไปไหนก็ขอให้มีแต่คนรัก คนเมตตาเหมือนกับที่พี่ได้แบ่งปันแล้วก็เมตตาน้องอายมาตลอด แล้วก็ในวันนี้ผม ก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับผมก็ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บผม ผมพ่อควานแล้วก็น้องอายแล้วก็แม่ควานผมก็ขอบคุณคุณพี่ครับคุณพี่วราแล้วก็ ทุกท่านผมที่ติดตามที่เป็นกำลังใจให้ผมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ก็ขออนุญาตลงไลฟ์เลยผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม